ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้หาอะไรยังไงเมื่อแฟนบอลไทยสุดช็อกทีมชาติไทยแยกทางกับทางด้านของมาสดาอิชิอิในครั้งนี้นะเมื่องานนี้ อึ้งทึ่งเสียวเหมือนกันนะฮะเมื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแยกทางกับทางด้านของมาสดาอิชิอิหลังจากที่ฝ่ายเทคนิคพิจารณาแนวทางแล้วไม่ตรงกันโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแยกทางกับทางด้านของฝั่งมาสดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังจากที่แนวทางการทำงานและก็แนวทางการนำทีมไม่ตรงกันกับสมาคมจากการพิจารณาติดตามและก็ประเมินโดยฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคณะบริหารด้านฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลนำทัพมาโดยดอกเตอร์ชาญวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคมปิยพงษ์ผิวอ่อนสภากรรมการและก็เอกพลพลนาวีเลขาธิการสมาคมทำการประชุมร่วมกันกับด้านของฝั่งมาสดาอิชิอิณที่ทำการสมาคมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมก่อนจะแจ้งเรื่องการยุติสัญญากับหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นด้วยสาเหตุของปัญหาแนวทางในการทำทีมช่วงที่ผ่านมาที่ไม่สอดคล้องกับการประเมินของฝ่ายเทคนิครวมถึงผลงานสภาพรวมตั้งแต่เข้ามาคุมทัพช้างศึกเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม โดยสถิติชนะ สิบหก จาก สามสิบ นัดหรือคิดเป็นประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยขอขอบคุณมาสดาอิชิอิในความมุ่งมั่นและก็ทุ่มเทในการยกระดับทีมชาติไทยตลอดช่วงระยะเวลาในการคุมทัพรวมถึงขออวยพรให้มาสดาอิชิอิและก็ทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางหลังจากนี้สำหรับการแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่คนใหม่ฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีการคัดเลือกและก็พิจารณาโดยเร็วที่สุดเพื่อความต่อเนื่องในการทำทีมก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันในช่วงปลายทีมฟีฟ่าเดย์ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนเริ่มจากการเปิดบ้านอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติสิงคโปร์วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนและก็บุกเยือนศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ห้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนในครั้งนี้ โอ้โหแบบนี้เรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะแต่ถ้ามองมองดูแล้วเนี่ยก็ จริงๆน่าจะให้จบศึกครั้งนี้ก่อนนะผมค่อยปลดก็ยังดีกว่าแต่โดยที่ว่าไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรกันขึ้นทำให้การปลดเนี่ยกลางอากาศของมาซาอิชิอิกับผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ได้เลวร้ายนะฮะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยสมาคมไม่แฮปปี้ก็เลยต้องหาตัวเลือกอื่นหวังว่าคงจะไม่ใช่ โค้ชคนเก่ามาโน่โปรกิ้งคนนี้หรอกนะ ก็ลองดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะคนต่อไปผมก็อยากจะให้เป็นทางด้านของทางด้านของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคนนี้ต้องมาแล้วนะเวลานี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีเตรียมที่จะอุ่นเครื่องสองทีมก่อนจะเปิดฉากในการล่าเหรียญทองซีเกมโดยโค้ชวังธวัชชัยดรงอรกุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีอุ่นเครื่องก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้หลังมีการจับฉลากแบ่งสายปรากฏว่าทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับกัมพูชาและก็ติมอร์เลสเตซึ่งโค้ชวังยืนยันแล้วว่าแม้ว่าทีมไทยจะดูเหนือกว่าแต่ไม่สามารถประมาทได้เพราะฟุตบอลอาเซียนในยุคนี้ทุกชาติมีพัฒนาการที่สูงขึ้นมามากโดยเฉพาะติมอร์เลสเตที่เคยสร้างความลำบากใจให้กับทีมไทยแม้จะชนะได้ในศึกเอเชียนคัพที่ผ่านมาก็ตามทีโดยธวัชชัยดรงอ่อนตกุลส่งรายชื่อผู้เล่นเบื้องต้นจำนวน ห้าสิบ คนให้กับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยอยู่ในระหว่างการรออนุมัติจากสโมสรต้นสังกัดของนักเตะเนื่องจากว่าการแข่งขันซีเกมไม่ได้อยู่ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์จึงต้องขอความร่วมมือเป็นพิเศษจากแต่ละทีมศึกไทยลีกสำหรับผู้เล่นหลักอย่างคณะของคณะคำยกและก็เสกสรรราตรีถือเป็นแกนหลักในเกมรุกซึ่งจะต้องได้รับการยืนยันจากสโมสรเมืองทองและก็ระยอง เอฟ ซี ในการปล่อยตัวมาร่วมทีมซีเกมในครั้งนี้ในส่วนของแผนการเก็บตัวอุ่นเครื่องโค้ชวังเองเปิดเผยครั้งนี้บอกว่าทีมเดิมทีทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีมีคิวเดินทางไปอุ่นเครื่องที่ต่างประเทศกับทีมในเอเชียใต้เช่นอินเดียหรือว่ามัลดีฟแต่เนื่องจากรอบแบ่งกลุ่มของซีเกมจะเตะกันที่สนามตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาจึงเตรียมแผนปรับมาอุ่นเครื่องภายในประเทศแทนโดยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีมีแนวโน้มจะ ล่องใต้นะฮะไปเก็บตัวที่สงขลาเพื่อจะให้นักเตะนั้นคุ้นชินกับสภาพสนามและก็อากาศรวมถึงจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมในพื้นที่เช่นสงขลา เอฟ ซี หรือว่าปัตตานี เอฟ ซี รวมถึงอาจจะเชิญสโมสรจากประเทศมาเลเซียมาร่วมแข่งขันด้วยซึ่งจะถือว่าเป็นการโปรโมทกีฬาซีเกมที่จัดขึ้นที่ภาคใต้ของไทยไปในตัวในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะก็เป็นว่างานนี้ฝากไปให้กำลังใจได้ไปร่วมเชียร์ศึกซีเกมที่จะมาถึงในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้ชบาแก้วชนเขมรนัดสุดท้ายบอลซีเกมนะเมื่อเปิดโปรแกรมฟุตบอลหญิงซีเกมสองพันยี่สิบห้ารอบแรกนะฮะโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดซีเกมเมื่อต่อไปนี้วันที่สี่ธันวาคมไทยพบกับอินโดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ชลบุรีสเตเดียมวันที่เจ็ดธันวาคมสิงคโปร์พบกับไทยเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ชลบุรีสเตเดียมและก็วันที่สิบธันวาคมไทยพบกับกัมพูชาเวลา สิบหกนาฬิกา ที่ชลบุรีสเตเดียมส่วนการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศและก็ชิงชนะเลิศนั้นจะแข่งขันกันที่ชลบุรีสเตเดียมในวันที่ สิบสี่ และก็ สิบเจ็ด ธันวาคมตามลำดับในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยหญิงของเรากันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฟุตซอล ยู สิบหก ปีถึงบาเรนแล้วเตรียมซ้อมพรุ่งนี้โดยกันนี้ฟุตซอลชาย ยู สิบหก ปีเดินทางถึงบาเรนเป็นที่เรียบร้อยเตรียมเข้าโปรแกรมฟิตเนสและก็ซ้อมสนามจริง ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้โดยฟุตซอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชุดทำการแข่งขันอาเซียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ตุลาคมเดินทางถึงเมืองบานามาประเทศบาเรนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยหลังจากที่ทีมจะเข้าโปรแกรมฟิตเนสที่โรงแรมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนการฝึกซ้อมมือแรกที่สนามแข่งขันจริงคาลิฟาสปอร์ตซิตี้ฮอลล์จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง ตุลาคมเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นในครั้งนี้ ด้านเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติอัฟกานิสถานถูกยกเลิกตามความคิดเห็นของเอรอยอารอนโซกุนซือใหญ่เนื่องจากว่ากำหนดวันแข่งขันถูกเลื่อนจากเดิม ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไปเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมทำให้ไม่สอดคล้องกับแผนการเตรียมทีมและก็อาจจะกระทบความพร้อมของผู้เล่นก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์จริงในครั้งนี้ก็เป็นได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบีจีปทุมสโมสรไทยทีมแรกประเดิมสนามนิวคลาสสเตเดียมที่ฟิลิปปินส์ในศึก เอ ซี แอล ทู เมื่องานนี้เดอะรับบิดบีจีปทุมทีมตัวแทนจากประเทศไทยเตรียมเป็นสนามแรกของของไทยที่ได้ลงเล่นที่นิวคลาสซิตี้แอตแลนติกสเตเดียมสังเวียนแข้งของฟิลิปปินส์ในการบุกไปเยือนคายาอีรอยโล เอฟ ซี ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู สองพันยี่สิบห้า นัดที่สามโดยทั้งสองทีมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องคว้าชัยชนะเพื่อต่อความหวังในการเข้าสู่รอบต่อไปโดยบีจีปทุมมีคิวลงสนามทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามโดยจะบุกไปเยือนคายาอีชรอนโชเอฟซียอดทีมจากฟิลิปปินส์สถานการณ์ทั้งสองทีมจำเป็นต้องคว้าชัยชนะในครั้งนี้ให้ได้เท่านั้นเพื่อสร้างโอกาสในการเข้ารอบต่อไปเนื่องจากว่าทั้งสองทีมต่างแพ้มาแล้วสองเกมก่อนหน้านี้สังเวียนเหย้าที่จะใช้ในการแข่งขันนัดนี้ก็คือนิวคาราซิตี้แอตแลนติกสเตเดียมซึ่งตั้งอยู่ในเมืองคาปาสจังหวัด ทารัสประเทศฟิลิปปินส์สนามแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการแข่งขันซีเกม สองพันสิบเก้า แต่ว่าในมหกรรมกีฬาดังกล่าวนั้นถูกใช้สำหรับการแข่งขันกีฬาเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นโดยสนามแห่งใหม่นี้ที่เพิ่งเปิดใช้จริงเพียงแค่หกปีหลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ประกาศให้ใช้สนามหญ้าจริงมาใช้ในการรองรับการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติและก็ระดับสโมสรเอเชียทำให้สนามนิวคลาสถูกนำมาใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลอย่างเป็นทางการในครั้งนี้นับตั้งแต่เปิดใช้งานมา หก ปีสนามแห่งนี้เพิ่งจะใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลอย่างเป็นทางการไปแล้วเพียงแค่ สาม เกมเท่านั้นโดยเริ่มใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า ประกอบด้วยเกมของทีมชาติฟิลิปปินส์ สอง เกม ศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก และสโมสรคายาอีลอนโซโร เอฟ ซี ใช้ไปหนึ่งเกมในศึก เอ ซี แอล ทู ที่พบกับแทมเปเนสโซลเวอร์จากสิงคโปร์ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายอิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ